สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะทดลองติดตั้ง Windows 11 Home Single Language ดู สืบเนื่องจากว่าใน System Requirement ของ Windows สิบเอ็ด มีระบุไว้ว่าถ้าเราต้องการที่จะติดตั้ง Windows 11 Home ไม่ว่าจะเป็น Home ธรรมดาหรือว่า Home Single Language เราต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็ล็อกอินครั้งแรกด้วย Microsoft Account เท่านั้นจึงจะสามารถติดตั้งผ่านได้ ผมสงสัยก็เลยจะลองให้ดูว่า ถ้าเราไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ถ้าเราไม่ล็อกอินด้วย Microsoft Account เราจะสามารถติดตั้ง Microsoft Windows 11 Home ได้หรือไม่ โดย Windows 11 Home ที่ผมจะเลือกติดตั้งให้ดูเป็น Windows 11 Home Single Language ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่นิยมแถมมากับคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็คลิกไปเรื่อยๆนะครับ เลือก I don't have a product key ผมเลือกเป็น Windows 11 Home Single Language คลิก Next ยอมรับ เลือก Custom ผมลบ partition ทุก partition ที่มีอยู่ใน เอส เอส ดี เครื่องนี้ เสร็จแล้วก็เริ่มต้นติดตั้งใหม่ คลิก Next ตรงนี้ก็ตอบ yes ไปก่อน ตอบ yes แล้วก็ skip ตรงนี้เองนะครับ ซึ่งเป็นความต้องการของการติดตั้ง Windows 11 Home ก็คือถ้าเราไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ย มันจะไม่มีให้กด next เราไม่สามารถที่จะกดว่าเราไม่มีอินเทอร์เน็ต สามารถกดติดตั้งผ่านไปก่อน แล้วก็ค่อยเชื่อมต่อในภายหลัง มันไม่มีให้เลือกแบบนั้นนะครับ ถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด Pro เนี่ย มันจะมีให้เลือกว่าเราไม่มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็เรายอมรับการติดตั้งที่มีข้อจำกัดบางอย่าง ต่อเมื่อมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ข้อจำกัดเหล่านั้นจึงจะกลับมานะครับ แต่ว่า Windows 11 Home ไม่มีให้เลือกแบบนั้น คือเป็นการบังคับให้เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในขณะติดตั้ง เราต้องต่อสายแลนหรือว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi จึงจะขึ้น Next ให้เรากดติดตั้งต่อไปได้นะครับสำหรับใครที่ตั้งใจไว้ว่าไม่อยากที่จะล็อกอินด้วย Microsoft Account ต้องการที่จะสร้าง Local Account ให้กับ Windows 11 Home ผมแนะนำไว้ตั้งแต่ตรงนี้เลยว่า ให้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในการติดตั้งครั้งแรกด้วยสายแลนเท่านั้นนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย ถ้าผมไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ผมจึงต้องไปเสียบสายแลนก่อน เพื่อให้ Windows 11 Home เครื่องนี้สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ตอนนี้ผมเสียบสายแลนแล้วนะครับ ตรง Network มันก็ขึ้น Status ว่า Connected นะครับ แล้วก็ขึ้น Next ให้เรากดเพื่อที่จะเข้าไปสู่หน้าจอต่อไปได้ คลิก Next หน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าจอการล็อกอินด้วย Microsoft Account หรือว่าถ้าไม่มีก็ต้อง Create One เพื่อที่จะสร้าง Microsoft Account แล้วก็ล็อกอิน Windows 11 Home ในครั้งแรก ตรง Sign in Option เนี่ย แม้เราจะคลิกดูมันก็จะไม่มีให้เลือกที่จะสร้าง Local Account ได้เลยนะครับ คือยังไงเราก็ต้องมี Microsoft Account ตัวใดตัวหนึ่งในการล็อกอินในครั้งแรก แต่อย่าเพิ่งไปหมดความหวังนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะล็อกอิน Microsoft Windows 11 Home ครั้งแรกด้วย Local Account Local Account ก็คือ Account ที่เราสร้างขึ้นมาเอง ไม่เกี่ยวกับ Microsoft นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะล็อกอินกับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เท่านั้น เราสามารถทำได้นะครับ นั่นก็คือไปถอดสายแลนออกนะครับ เมื่อเราถอดสายแลนออกนะครับ ให้เราคลิกย้อนหลังอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะขึ้นให้เราสร้าง Local Account เพื่อที่จะล็อกอินเข้ากับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ ผมก็ใส่คำว่า test แล้วก็คลิก next แล้วก็สร้าง password หรือจะไม่สร้าง password ก็ได้ คลิก next ต่อไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คลิก next next ไปก่อน ตอนนี้เราก็ติดตั้ง Windows 11 Home Single Language เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวอร์ชันที่เราติดตั้งก็คือเป็นเวอร์ชัน dev เวอร์ชัน Developer นะครับ จะเห็นได้ว่าแม้ใน System Requirement ของ Windows สิบเอ็ด จะมีระบุไว้ว่า ถ้าเราต้องการที่จะติดตั้ง Windows 11 Home ในการติดตั้งครั้งแรกเนี่ยต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็ต้องล็อกอินด้วย Microsoft Account เท่านั้น แต่ในความเป็นจริง เราต้องการการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็จริง แต่ว่าเราสามารถติดตั้งด้วย Local Account ได้ตามตัวอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาสำหรับคลิปเกี่ยวกับการทดลองติดตั้ง Windows 11 Home เพื่อที่จะดู System Requirement ว่าเป็นไปตามที่ Microsoft กำหนดไว้หรือไม่ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แต่อย่าลืมว่าเวอร์ชั่นที่ผมทดลองติดตั้งให้ดูนี้เป็นเวอร์ชั่น Developer เท่านั้นยังไม่ใช่เวอร์ชั่นสมบูรณ์นะครับ ต้องคอยดูอีกทีว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นสมบูรณ์เนี่ยเราจะสามารถตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็ล็อกอินด้วย Local Account ได้หรือไม่ คอยดูกันนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ